สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เรายังอยู่กันในรายการแชมป์ชนแชมป์ครับนะครับ รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ อันนี้เป็นรอบรองคู่ที่สองนะครับ คู่แรกเราได้เอซีมิลานเข้ารอบต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คู่นี้เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ ใครชนะก็จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับ เอซีมิลานนะครับ เดี๋ยว เราไปเจอแมตช์การแข่งขันกันเลยครับ เกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แมนยูไนเต็ด ชุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นะครับ เจอกับเรอัลมาดริด ชุดปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง นะครับ ก็เป็นแชมป์ยุโรปทั้งคู่นะ มาเจอกันนะครับ จะเป็นยังไง จริงๆแล้วทั้งสองทีมเนี่ยก็มีนักเตะบางคนยังทันกันนะครับ ยังอยู่ในยุคใกล้ๆกันนะ ก็ ที่แมนยูเจอชุดนี้นะครับ ก็เป็นปีที่ ตอนนั้นมีโรนัลโดมีอะไรด้วยก็แพ้ไปนะครับ แผนการเล่นของแมนยูนะครับ สี่ จริงๆเป็น สี่สี่สอง นะ แต่กราฟิกขึ้นเป็น สี่สองสองสอง นะครับ ก็มา กัน เกือบครบนะครับ ส่วนเรอัลมาดริด มาในระบบ สี่สองสองสอง เช่นกันนะครับ หรือเป็น สี่สี่สอง นั่นแหละ ก็มากัน ครบทีมเช่นกันนะครับ ฟูลทีมทั้งคู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ จะเป็นทางแมนยูไนเต็ดเคลียร์ก่อนนะครับ บอลอยู่ที่สตัมป์ สตัมป์ออกไปทางซ้ายครับ ให้เอรันกิก กิกโยนออกมาถึงแบ็คแคมครับ แบ็คแคมเข้ากลางไปที่ลอยคีน ไปที่ แหมอันนี้โคโยนออกมาตรงนี้ไม่ดีครับ ออกไป มาดริดได้ตั้งขึ้นมาบ้างครับ เวเกรามาที่โรเบโตคาร์ลอส มาที่กูตี กูตีคืนมาครับ กลับมาที่ บอลอยู่ที่มอรินเตส ลาอู ลาอูยิงเลยครับ โอ้โห ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ลาอูกอนซาเลสแกยิงเลยครับ เข้ามือชไมเคิลนะครับ ชไมเคิลเปิดออกมาอยู่ที่เลนกิก กิกคืนหลังไปที่รอนนี่ยันเซ่นครับ ยันเซ่นโยนทางขวาให้แบ็คแคม แบ็คแคมเบียดโหม่งกับคาร์ลอสครับ มาดริดได้บอลไป บอลอยู่ที่เยโร่เยโร่โยนยาวมาครับก็ติด ฟิลิปเนวิลคืนหลังไปเลยครับ มาที่ยอนเซ่น ให้กับแกลลี่เนวิล แกลลี่เนวิลโยนครับ แต่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับ คาร์ลอสมาที่มาเกเลเล่ ไปที่ซีดาน มาเกเลเล่ลองโยนครับ ก็ยังไม่ ไปไม่ได้ครับ แลนกิกแลนกิกต่อให้ลอยคีนออกมาที่แลนกิกอีกรอบหนึ่ง กิก ไปส่งให้แอนดี้โคให้ที่ลอยคีนลองยิงเลยครับโอ้โห ยังไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ ลอยคีน ได้สอดขึ้นมายิงนะครับทำชิ่งกับแลนกิก กับแอนดี้โคนะครับ แล้วก็ได้ยิงลูกนี้ มาดริดจะเตะออกมาครับ ก็ยังดูเชิงกันอยู่นะครับ ยังตั้งเกมกันอยู่ ยังไม่ ผีผามกันเท่าไหร่นะครับ ลูกนี้มาดริดจะขึ้นมาขึ้นไม่ได้ครับสตัมยังดักไว้ได้ แกลลี่เนวิล มาที่สโคสโคออกไปที่ฟิลิปเนวิล ฟิลิปเนวิลออกทางซ้ายครับที่แลนกิก กิกเปิดออกมาที่เดวิดแบ็คแฮม แบ็คแฮมไปที่สโค ทำชิงกับเพื่อนอยู่ครับ เดอะไวยอร์กเดอะไวยอร์กคืนกลับมาสโคมาที่ลอยคีน ไปที่แลนกิก กิกคืนไปที่ลอยคีนครับยังทำชิ่งกันอยู่ตรงกลาง บอล มาอยู่ที่กิกยังไม่โยนครับเจอกับ ซากาโดแล้วกิกโยนเข้ามาแบ็คแคมมงโอ้โหแบ็คแคมได้มงครับแต่ว่า ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ ดูครับตรงนี้ แลนกิกได้โยนเข้ามาครับแล้วแบ็คแคมมง ยังไม่เข้ากรอบนะฮะ มาดริดออกมา ทางซ้ายครับคาร์ลอส คาร์ลอสไปไม่ได้ครับ ก็ตั้งเกมอยู่ทางแดนหลังนะครับมาดริด ซากาโดซากาโดลองโยนก็ไม่แม่นครับ ฟิลเนวิลก็เก็บได้ ฟิลเนวิลคืนหลังครับสตัม สตัมให้คีน ดูเชิงกันอยู่ครับสองคู่นี้ แบ็คแคมแบ็คแคมได้มาทางขวาครับไม่มีใครเข้ามาแบ็คแคมก็ได้เปิดสิครับลูกนี้แล้วก็ มงสกัดออกมาได้ครับ แล้วแลนกิกให้สโค ออกมาที่แบ็คแคมอีกรอบนึงครับแบ็คแคมจะได้เปิดไหมไม่เปิดครับคืนสโคอีกรอบนึงสโคให้สั้นๆครับไปที่กิ๊กกิ๊กยังบังอยู่แล้วมาที่รอยคีน คีนก็ ไปติดครับ ฟิโก้ มาที่ลาอู ต่อมาถึงฟิโก้มาที่ซีดานครับแหมทำชิ่งกันสามคนครับดูครับ ความคลาสสิกของมาดริดชุดนี้ มาที่กูตี แหมมาเกเรเล่จะให้กูตีอีกรอบก็ไม่ถึงครับ กิ๊กออกมาที่คีนคีนคืนกลับไปครับ มาที่คีนอีกรอบหนึ่งคีนลองโยนครับ แหมมาหลังมาดริดก็เก็บได้ครับสบาย บอลมาอยู่ที่มอรินเตสเบคแคมเข้ามาแย่งไว้ครับขยันครับเบคแคมสตัม โยนออกมาครับที่เดวิดเบคแคมแม่เลยไปครับโอ้โห กูตี กูตีมาที่มาเกเล่ มอรินเตสออกทางขวาครับฟิโก้ ฟิโก้ยังดึงจังหวะอยู่ ยังไม่โยนครับฟิโก้ ฟิโก้แหมรอรอครับดูครับหลอกแล้วโยนด้วยซ้าย รอนนี่เส้นหม่งออกมาครับ ซาอา กูตีได้หม่งก็ กูตีได้เปิดนะครับแต่ว่า แมนยูสกัดออกไปครับ ลุยฟิโก้จะเปิดแต่มุมลูกนี้ ฟิโก้เปิด โอ้ได้หม่งครับ ชไมเคิลยังเซฟครับโอ้โห เกือบไปแล้วครับ แมนยูจะได้สวนหรือเปล่า ลอยคีนลอยคีนเสียบอลครับไม่ไหว มาที่คาร์ลอส คาร์ลอสมาที่มาเกเรเล่ครับ มาที่กูตี กูตีคืนหลังมาที่คาร์ลอส คาร์ลอสจะแทงครับไม่ผ่านครับ แคมดักเอาไว้ ออกมาทางขวาครับมาดริด ฟิโก้ ซากาโด คืนมาที่ฟิโก้ งัดกับแลนกิ๊กครับคว่ำไปทั้งคู่ฮะมาดริดจะได้ทุ่ม แม่แล้วดูครับมาดริด ทำชิงกันหม่งกันออกนะครับ แมนยูได้ทุ่ม ลอยคีนให้ที่ ฟีนิวิล ลอยคีนออกมาที่สโคสโคออกทางด้านขวาครับเบคแคม เบคแคมยังโยนไม่ได้ครับ <coughs> มาที่สโคสโคให้ไปที่ดวยอกโยนกลับไปที่ยอกครับแล้วยอกยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกนี้ทำชิ่งกันสวยจริงๆครับ แม่รู้ใจครับดวยอก ได้ยิงอีกแล้วครับ ถือว่าทำกันได้สวยนะครับลูกนี้ดูครับ ดูครับสโคมาที่ยอกครับยอกคืนไปที่คีนแล้วเบิ้ลกลับที่ยอกอีกทีครับแล้วก็ยิงเข้าไปไม่เหลือครับลูกนี้ Man United นำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เรายอกแกยิงไม่จับเลยครับ ยิงเข้าแล้วแกก็ต้องยิ้มนะครับยิงฟันโชว์นะครับ <laughs> สัญลักษณ์ของดวยอร์กนะแกยิ้มเก่งนะครับ มาดริด มาใหม่ครับ ฟิโก้ ฟิโก้ยังดึงจังหวะหลอกโอ้โหแล้วโดนกิ๊กแย่งครับดูครับดวยอร์กให้แอนดี้โคชิ่งกับยอร์กครับ ออกมาที่กิ๊ก กิ๊กจะลากเลื้อยครับ แหมไปไม่ได้ มาที่สโคสโคให้แอนดี้โค คืนกับสโคอีกรอบหนึ่งอู้แทงทะลุแอนดี้โคแล้วแม่ยิงไม่ได้ครับแอนดี้โค เอลเกล่ายังมาสกัดไม่ได้นะครับ มาดริดต้องเร่งแล้วครับตอนนี้ โดนนำไปแล้วครับ แล้ว ส่งบอลกันแบบมีขาดขาดเกินเกินบ้างนะครับมาดริดแล้วดูครับแมนยูตัดได้อีกแล้วไปแคม มาที่สโค ออกมาที่เบคแคมอีกรอบหนึ่ง เบคแคม ให้ที่ลอยคีน แล้วแอนดี้โคยิงครับ ยังติดคาซิยาสครับลูกนี้ มาดริดมาบ้างครับปูตี ปูตี โยนข้ามฟากครับ ปีเนวิลยังตามมาหม่งทิ้งไม่ได้ครับ มาเกเลเล่ มาเกเลเล่โดนลอยคีนครับ รุ่นใหญ่ทั้งคู่ครับสองคู่นี้ ซีดานเปิดเข้าไปครับแล้วลอนนี่ยอนเส้นมงออกไปครับ มาดริดจะได้เตะมุม ฟิโกเปิดเข้ามาแล้วได้มงโอ้โหไม่ได้ครับแม่แกลอยมาเหมือนจะได้มงนะครับกูตี แต่ว่าไม่โดนครับ แมนยูตั้งเกมขึ้นมาใหม่ ลอยคีนมาที่สตัมป์ สตัมป์ออกไปทางซ้ายครับ โอ้โหข้ามฟากมาแม่นนะครับถึงแบ็คแคมแบ็คแคมโยนยาว วายอก็สู้เยโร่ไม่ไหวครับ แมนยูตั้งเกมมาใหม่ แอนดี้โคได้ยิงครับยังไม่เข้ากรอบครับแอนดี้โค ได้สับไกลหลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่เข้ากรอบนะครับแอนดี้โค บอลอยู่ที่ โรเบโตคาร์ลอส คาร์ลอสให้ไปที่กูตีครับ กูตีโยนข้ามฟากไปถึงฟิโก้ ฟิโก้แม่จะแทงให้ราอูก็ไม่แม่นพอครับแอนดี้โคมาที่หัวยอก ยอกดึงจังหวะโอ้โหสวยครับแอนดี้โคจะออกมาให้แบ็คแคมก็เลยไปครับ คาร์ลอสมาเก็บได้ เอกิล่าออกไปที่ซอกาโด ซอกาโดค่อยๆขยับขึ้นมาครับไม่มีใครเข้าก็มาเรื่อยๆครับ ฟิโก้วนแล้วโยนออกมาครับ กูตี มาเกเลเล่ มาที่มอรินเตสมอรินเตส ไม่ผ่านครับเจอสโคเข้าไปดักไว้ แกรี่เนวิล เนวิลมาที่แบ็คแคม คืนมา ที่เนวิล สตัมป์แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ แมนยูไนเต็ดนำเรอัลมาดริดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากการนำประตูของเดวายอร์ก เดี๋ยวเรา ไปชมครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็พอๆกันครับ แต่แมนยูได้ยิงเยอะกว่านะครับ เริ่มครึ่งหลังนะครับมาดริดเขี่ยบอล ต่อมาที่ซากาโด ซากาโดมาที่เยโร่ เยโร่แม่ซีดานเกือบครับลอยคีนก็ประกบติดเลยนะครับ นอรินเตสแม่จะให้ลาอูครับลูกนี้ ลอยคีนตัดได้มาที่สโค ออกมาที่แกลลี่เนวิล แกลลี่เนวิล มาที่ ลอนนี่ยอนเซนโยนครับลูกนี้ แม่แต่ว่ายอร์กยังตั้งให้แบ็คแคมได้นะครับแบ็คแคมมาที่ยอร์ก ยอร์กยังวนครับแล้วเปิดเข้ามาไม่ได้มงครับ มาที่สโคสโคมาที่คีน ออกมาที่แลนกิก แลนกิกยังแม่ วนหนึ่งรอบครับแล้ว ยังไม่โดนแย่งลอยคีนได้ยิงโอ้โหยังตรงตัวคาซิยาสครับ แมนยูออกมาที่ เป็นมาดริดนะครับออกมาที่คาร์ลอส ออกที่มาเกเรเล่ มาที่เอโลเอโลโยนออกมาที่ฟิโก้ครับ ฟิโก้ให้ซีดาน มาเกเรเล่ แทงไปตรงกลางให้ลาอูครับลาอูพิงพิงแล้วจะยิงแหมยิงไม่ได้แล้วได้ฟาวครับ โอ้โหยับสตัม ไปฟาว ราอูกอนซาเลสนะครับ ลูกพี่ลอยคีนแก วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับมาอัดเต็มๆเลย แล้วดูฟรีคิกลูกนี้ของโรเบโตคาร์ลอสครับ โรเบโตคาร์ลอสวิ่งไปใส่ลูกนี้แหละติดกำแพงครับ มาดริดจะได้ลูกเตะมุมนะครับ อัดเต็มๆครับโรเบโตคาร์ลอสแต่ว่ายังติดกำแพง หลุยส์ฟิโก้จะเปิดเตะมุมเข้ามา ฟิโก้เปิด แล้ว แย่งมงได้ครับแมนยูแล้วคาร์ลอสตามมาเก็บ เข้ากลางไปให้ซีดาน โหยอขยันครับแต่ว่าข้างหน้าไม่มีเพื่อนเลยครับ แอนดี้โคออกไปที่แบ็คแคม แบ็คแคมก็รอจังหวะก่อนครับรอเพื่อนเติมก่อน มาที่แต่ว่ายอร์กม้วนหนึ่งทีครับแล้วให้แอนดี้โค แอนดี้โคออกที่แบ็คแคมอีกทีหนึ่งโอ้แบ็คแคมโดนแย่งครับ บอลมาอยู่ที่ฟิโก้ฟิโก้ก็ตั้งเกมก่อนครับ ซากาโด ทำชิงกับฟิโก้อยู่ครับ ฟิโก้โยนข้ามฟากไป ที่กูตี มาเกเลเล่ ต่อให้ โอลินเตสแล้วซีดาน ซีดานดวลกับสโคอยู่แหมหลุดมาได้ครับ ซีดานออกไปที่มาเกเล่ กูตี กูตีจะลองเปิดไม่ได้ครับมาที่ซีดานอีกทีหนึ่ง กูตี มาเกเล่จะหยอดให้กูตีลูกนี้ โอ้โหยังได้ครับแล้วได้โยนออกมา เนวิลยังไปเบียดหม่งไว้ได้ครับ แมนยูออกมาที่สโค แกรี่เนวิล ทำชิ่งกับเบคแคมครับยังไปไม่ได้ เนวิลตัดสินใจโยนเองเลยครับแต่ไม่แม่นครับ บอลเลยไปถึงคาซิยาส ซากาโด ทำชิ่งอยู่ครับหลุยส์ฟิโก้ ฟิโก้มาที่ลาอู ลาอูจะไปก็แม่เสียฟาวครับเป็นรอยคีนนะครับ โอ้โหจะดุจริงๆครับ ดูครับ ซีดานจะเปิดเข้าไปอีกรอบครับ เปิดออกมาลูกนี้แม่จะเปิดให้กูตีนะครับแต่ว่าแกรี่เนวิลยัง เบียดไว้ได้ บอล โยนมาลูกนี้แมนยูก็ไม่แม่นครับ แล้วมาดริดจะมาอีกรอบหนึ่ง ลาอูลาอูจะพลิกหลบสตัมป์ยังไปได้ครับลาอูดูครับลาอูยิงโอ้โห แม่ ออกไปครับ ลาอูแกนี่เหลือร้ายนะครับดูครับสตัมป์เบียดเอาไม่ลงครับพลิกหลบมาได้แล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โห บอลมันไม่เลี้ยวนะครับ ชไมเคิล เปิดเกมสั้นๆครับ บอลมาถึงแบ็คแคมทำชิ่งกับแกรี่วิว เนวิวให้สโค กลับมาที่ยอนเส้น ยอนเส้นเปิดไปก็ไม่แม่นครับ แม่แต่แมนยูยังเก็บได้สโค ไปที่ลอยคีน คีนออกมาที่กิ๊ก กลับที่ลอยคีนอีกรอบหนึ่ง คีนให้ไปที่แอนดี้โคคืนกลับมาครับ พิสโคโอ้โห รอยคีนจะวอลเล่นะครับแต่ว่ามารีบตัดมาได้ก่อนมอรินเตส คืนหลังมามาเกเรเล่ คาร์ลอส คาร์ลอสโยนเลยครับ แหมแต่ว่าแกลลี่เนวิล ตัดบอลออกไปก่อนครับปลอดภัยไว้ก่อน มาเกเรเล่ ออกมาที่ซาวกาโดครับมาที่ฟิโก้ฟิโก้ลองเปิดแต่ติดครับ ฟิโก้เปิดลูกนี้สตัมป์มงออกมาครับ แล้ว ยังครับมาดริดยังได้บอลอยู่ โอ้โหเริ่มเล่นแรงกันขึ้นเรื่อยๆนะครับดูครับ ฟิโก้เปิดเข้าไปไม่โดนใครเลยครับ แมนยูจะได้ทุ่มมาย้อนเส้น ออกมาที่เบคแคมครับ เบคแคมมาที่สโค สโคมาที่ยอร์กยอร์กโดนชนครับไม่ไหว ลาอู ลาอูสตัมมาเร็วครับ มาที่แอนดิโค ยอร์กยอร์กชิงมาที่โค โอ้โหดูครับ <laughs> ล้มกิ้งล้มหงายเลยครับคู่หูแดนหน้าของแมนยู เจอแนวรับของมาดริดนะครับ ตรงนี้กูตีมาทำฟาวล์ แบคแคมจะได้ปั่นลูกนี้ครับ แบคแคมลองยิงแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เดวิดแบ็คแคมครับ ปั่นฟรีคิกเข้าไปครับลูกนี้ คาซิยาสปัดได้ทันแล้วนะครับแต่ว่าเอาไม่ออกครับ ด้วยน้ำหนักบอลนะครับแรงก็ เข้าไปเลยครับ ลูกนี้ ดูครับแบ็คแคม คาซิยาสทันแล้วนะครับแต่ว่า งัดไม่ออกครับ แมนยูก็นำไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ แหมแล้ว <laughs> แบ็คแคมสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยครับผม อ่ามันต้องปรับนะครับเพราะว่าตอนแรกรอยคีนไม่ได้ลงนะ ปลอกแขนมันเลยไปอยู่ที่แบ็คแคมนะครับแล้วผมไม่ได้ปรับมาที่รอยคีน มาดริดต้องเอาแล้วครับบอลมาอยู่ที่กูตี กูตีมาที่ซีดานโอ้โหแล้วดูครับสโคเข้ามาชน วายอกทำชิ่งกับแอนดี้โค นิโคออกไปที่แบ็คแคม แบ็คแคมเอาบอลขึ้นมาครับ ยอกโคแม่ ยอกจะให้โคครับแต่ว่า โอ้ไม่รู้กันนะครับ โอ้ดูครับแมนยูพอนำสองศูนย์แล้วเหมือน มี ความฮึดขึ้นมานะครับมีแรงใจขึ้นมาทำชิ่งกันแบบ สวยงามเลยครับ วันลูกนี้เปิดออกไปครับ มาดริด ยัง ยังตั้งเกมครับดูครับแล้วโอ้โห ตั้งไม่ติดเลยครับตอนนี้ฟิลเนวิล ฟิลเนวิลมาที่สตัม ต่อกันไปที่พอสโก คาร์ลอสยังขยันครับตามไปเก็บส่งมาให้ซากาโด แล้วโอ้โหลอยคีนครับขยัน บอลมาที่แอนดี้โคแอนดี้โคจะยิงยังติดครับแอนดี้โคแกก็ยิงไม่ได้สักทีนะครับ แล้วมาอยู่ที่พอสโค ลอยคีนออกมาที่แลนกิกกิกโยนข้ามฟากมาที่แบ็คแคม แบ็คแคมมาที่สโคสโคมาที่กิกส์ คีน แอนดี้โคลองยิงครับแม่แต่ว่าคาซิยัสทันครับลูกนี้รับติดมือ มาดริดก็ขึ้นทางขวาอีกแล้วครับ ซากาโดมาที่ฟิโก้ทำชิงอยู่ครับ มาถึงซีดาน ออกไปที่มาเกเล่ โยนออกไปจะให้กูตีครับไม่ถึงครับ โอ้โหดูครับไปแก้มไขว้หลังให้ บอลมาที่ซากาโด ซากาโดมาที่ลาอูครับ ฟิโก้ ไปที่มาเกเล่ กูตี มาที่ซีดาน มาที่มาเกเล่ โอ้แล้วโดนแซะอีกแล้วครับซีดานโดนลอยคีนแซะไปนะครับ ว่ายอกแอนดี้โคทำชิ่งกันแต่ว่าโคโดนลุมครับยังออกมาได้และกิก กิกบังครับ บังแล้วโอ้โหแกจะเลื้อยไปคนเดียวเหรอครับยังไปได้ แอนดี้โค แอนดี้โคลองยิงอีกแล้วครับเข้ามือคาซิยาสเหมือนเดิมครับแม่มันฉายหนังซ้ำครับ เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับแอนดี้โค แบ็คแคมขยันครับ อันนี้เนวิลสโคสโคมาที่ยอนเส้นอันที่ลอยคีน คีนออกมาที่กิ๊ก กิ๊กโยน ออกมาครับแบ็คแคม มาที่คีนสโค แบ็คแคม แต่ว่ายอกโอ้โหเข้ามือฮาซิยาสครับลูกนี้ได้ยิงเหน่งๆเลยนะครับ มาติด น่าจะมาไม่ทันแล้วนะครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ เราไม่ได้บุกเลยนะครับช่วงหลังแมนยู มีใจขึ้นมามาดริดก็ ต่อบอลไม่ขึ้นเลยครับ กลางตัดได้ตลอด แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ สองประตูต่อศูนย์นะครับจากการทำประตูของดาวิยอร์กแล้วก็เดวิดเบคแฮมนะครับ ทำให้คู่ชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นเอซีมิลานพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็คอยติดตามชมกันได้นะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นถ่ายทอดสดด้วยนะครับ จะมากันตอนมืดๆนะครับมาดูว่าใครจะได้แชมป์นะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ